ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูสวนมะเขือกันนะคะ มาดูการเจริญเติบโตของเขาค่ะ ผ่านไปแล้ว1 เดือน มาดูสิคะว่าต้นมันโตหรือยัง เมื่อวานนี้ว่าจะพาแวะดูแล้วค่ะ แต่มันเห็นไม่ว่ามันร้อนก็เลยไม่อยากพาแวะดู มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะเขือเปราะ นี่ จัดการถางหญ้าทำความสะอาดสวนเสียเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ไปดำนามา ตอนนี้ไม่มีน้ำให้ไปดำนาแล้วก็ต้องเข้าสวนกันละค่ะ ดูสวนกัน ตอนนี้เขาอายุได้1 เดือนแล้วนะคะกำลังจะออกดอก บางต้นก็ติดผลแล้วนะคะ ผลกำลังจะโตค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่สวยไหมคะ ฝนก็ไม่ค่อยจะตกช่วยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รดน้ำประปาไปก่อน ได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ เมื่อเราปลูกอะไรเอาไว้นะคะ เราก็หวังว่าจะได้เห็นออกดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมกันนะคะ นี่ได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะกำลังติดดอกกำลังออกผลนี่แหละค่ะ ลูกกำลังจะโต อีกสักวันสองวันก็เริ่มจะทยอยเก็บกินได้แล้วนะคะเนี่ย ชีวิตชาวสวนก็อย่างนี้ล่ะค่ะ เห็นผลผลิตของตนออกดอกออกผลได้เก็บเกี่ยวเนี่ย โอ้ มันช่างมีความสุขจัง นี่แหละค่ะชีวิตวิถีชีวิตบ้านนอก ธรรมดาบ้านนอกชนบท ปลูกผักกินเอง ปลูกกับมือ เวลาเราจะเก็บกินเราก็กินได้อย่างมั่นใจในตัวเอง ว่าของที่เราปลูกกับมือเนี่ย มันก็คงไม่มีอะไร มันก็เกิดทำเองตามธรรมชาติ ก็สดสะอาดน่ากิน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปดูจนจบค่ะ